กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ด่วน "แม่แตงโม ถอนฟ้อง "คดีแตงโม" ยุติ นัดไต่สวน 20 ก.ค. 65 ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เดินทางไปยื่นฟ้องคนบนเรือที่เข้าข่ายเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางจนร้อนถึงแม่แตงโมเดินทางไปยังศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อยกเลิกหนังสือมอบอำนาจ เนื่องจากเห็นว่าเป็นการกระทำโดยพลการไม่ได้แจ้งให้แม่ทราบและทีมงานทนายความที่ร่วมกันดูแล ซึ่งทั้งนี้ศาลได้รับคำฟ้องดังกล่าวไว้ และนัดไต่สวนคำเพิกถอนหนังสือดังกล่าวในวันที่ 20 ก.ค. 65 และล่าสุดมีรายงานว่าแม่แตงโมได้ยื่นหนังสือถอนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้ถอนฟ้องเมื่อ2วันที่ผ่านมาในขณะที่นายอัจฉริยะระบุว่าถือว่าทำดีที่สุดแล้วในคดีแตงโม ถอนฟ้องไปแล้วหมดหน้าที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมทั้งนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีได้นัดการไต่สวนคำฟ้องในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ก็ยุติลงเมื่อมีการถอนฟ้อง ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนายอัจฉริยะได้เคยบอกว่าถ้าแม่ถอนก็จบเราก็ยุติบทบาทถอนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีอำนาจถ้าถอน เป็นคดีประมาทก็มั่นใจว่าโดนยกฟ้อง 80% แม่จะเหลือแค่ 30 บาทรักษาทุกโรค ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกสอนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ